เหี้ยโอ้ลูกชิ้นหน้าแดกมากโอ้ขับปืด โอ้ยมาสิไงครับ โคตรเอาโคตรเอา ได้ โยโย่โย่วันสแมน สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้พี่โอพาเล่นน้ำแบบคน จะเรียกว่าคนส้นตีนก็ไม่ได้ครับก็ไปป่วนรอบเมืองนะครับทุกคนนะก็วันสุดท้ายนะครับเพิ่งจะมีโอกาสได้เล่นนะครับ test GoPro มันจะกันน้ำจริงเปล่านะไปเลยเยาวรุ่นไป แว่นตากูบอกเลยว่าแดกขาดแต่แว่นตาไปทุกคนเราก็จะแบบตอดๆไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่ารอบบึงนะฮะ คนก็เริ่มแม่งจะเยอะแล้วนะครับผมนะ โอ้โห แถวนี้มันเถื่อนครับ ไม่เหนียวจริงแม่งอยู่ไม่ได้ครับผมคือแบบน้ำเย็นน้ำเย็นทุกคันนะทุกคนมุมนี้ผมบอกเลยว่าไม่เห็นบรรยากาศครับให้ดู นี่ดีกว่าเยียรอเยาวรุ่นเยาวรุ่นเยียรอ โอ้โหเยาวรุ่นแบบเพียบครับทุกคนเพียบเลยดูแบบสาวๆดีกว่าเยียรอ สาวโอ้โห เขาแบบเขามองหน้ากูนะครับแม่งตาแว่นตาเหี้ยอะไรของมึงวะ <laughs> ดูแว่นตากูซะก่อนเปิดสุดแค่ไหนก็ดูเอาอย่าละแถวนี้ นั่นไงน้ำเย็นอีกแล้วบอกแล้วแถวนี้มันเถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้เว้ยเยาวรุ่นแถวบ้านผมนี่บอกเลยว่าถ้าไม่ใช่น้ำเย็นนะครับเขาไม่เล่นกันเว้ยทุกคนเขาเล่นแต่น้ำเย็นกันว่ะแถวเนี้ย โอ้ยแถวนี้มันเถื่อนจริงๆเลยเชียว น้ำโอ้โหน้ำเย็นทุกดอกแล้วกูจะล้ม แล้วกูจะล้มแล้วเยาวรุ่น ไปต่อเอ้ยน้ำอุ่นหน่อยน้ำอุ่นหน่อย น้ำอุ่นแล้วเว้ยน้ำอุ่นแล้วนี่เยาวรุ่นใจเย็นจี บอกแล้วว่าแถวนี้มันเถื่อนนะฮะ ไม่ใช่น้ำเย็นเขาไม่เล่นกันสักพักแม่งแต่คิวแดก นั่นบอกแล้วแถวนี้มันเถื่อน น้ำเย็นโคตรครับ รู้เลยว่าน้ำเย็นจริงสังเกตดูที่ใบหน้ากูนะครับแว่นตากูแดกขาดนะครับกูย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็วันนี้เอาน้องมะลิออกนะครับถ้าเกิดเอาน้องเฉาก๊วยมากูบอกเลยว่าเละนะครับเพราะว่าบ้างใหญ่ใจยาวแม่งน้ำแม่งดูดเข้าอุ้ยน้ำอุ่นอุ้ยสบายใจจังเลยเชียวมึงดูเขาแบบเขามองหน้ากูนะครับทุกคน น้ำอันนี้ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่สงสัยน้ำแข็งหมดนะฮะเติมน้ำแข็งไว้สาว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  เยี่ยแล้วสาว โคตรเอาโคตรเอารู้จักเปล่าโคตรเอาอ่ะโคตรเอาอะไรวะ โคตรเอาอะไรวะ รู้จักโคตรเอาไหมฮะ พิมพ์ว่าโคตรเอาพิมพ์ว่าโคตรเอาเจอเลยครับ เยี่ยโอ้โห คุณพระมาเป็นรถบรรทุกโอ้โหบอกเลยว่าอย่างจูน สุดยอดครับพี่ เราไม่สุดยอดครับเราสุดครับปืด โอ้ยมาสิไงครับ <laughs> ไปต่อไปต่อไปต่อเดี๋ยวพารอบเมืองเลยคือข้างหนึ่งมีเลนข้างหนึ่งไม่มีเลนนะครับซึ่งมันทำให้การมองเห็นนั่นมันลำบากมาแล้วเด็กๆตะโกนว่าโคตรเอาโคตรเอานะฮะ สักหน่อยมันจะเอากูวะเนี่ย เฮ้ยน้ำเย็นเปล่า หนาวหนาวแห้งน้ำเย็นบ่นะน้ำเย็นบ่ โอ้แถวนี้มันเถื่อนว่ะไปดีกว่า โอ้หนาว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 นี่เพิ่งแบบน่าจะ5 โมงนะครับทุกคน5 โมงนี้รถเริ่มติดแล้วนะอันนี้บอกเลยว่าแค่น้ำจิ้มนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกลางเมืองดีกว่านะฮะกลางเมืองนี่สุดกว่านี้อีกถามว่าทำไมผมถึงใส่หมวกกันน็อกนะครับเพราะว่า นั่นแหละครับผมชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ากันน็อกเยโรสาวเยโรเยโรโอ้โห โอ้โห เขาเล่นมากับเรานะฮะเราก็เล่นไปนะครับผมทุกคน กูก็เขินๆอยู่นะกูมาคนเดียวนะวันสุดท้ายแล้วครับวันสุดท้ายแล้วขอแบบ จัดหนักจัดเต็มแต่ว่าน้ำเย็นไม่ต้องก็ได้นะหนาวให้ข้าเจ้าไปก่อนนะครับ โย่โย่โย่วันสแมน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ป่าแป้งหน่อยอย่ารออย่าเรื่อง มึงกะไม่ให้กูขับรถเลยหรือไงเนี่ย ตรงแบบตรงโค้งตรงแขนกูมีก็ไปปะ น้ำเย็นน้ำเย็นดีเดี๋ยว ไปเราไปต่อครับเจ้าบรุษทั้งหลายขอบคุณที่ปะแป้งครับมองแทบไม่เห็นทาง ไปแว่นตากูต่อเลยโอ้โห น้ำเย็นสะกิดมาแต่ละดอก ลำบากลำบากนะถ่ายขี่ถ่ายคนเดียวนะไม่มีคนถือกล้องให้นะครับก็แบบเรียวๆอย่างเงี้ยเลยนะทุกคนนะพี่น้ำเย็นเปล่า รู้สึกว่าคันนี้จะไปพ่นน้ำทะเลมานะทุกคนนะ รู้สึกว่าจะมาจากไอซ์แลนด์นะครับ ทั้งเย็นทั้งเค็มนะทุกคน ให้หายใจบ้างโอ้ โหไปแล้วรถสไลด์ครับดิ เราเริ่มเข้ามาอีกเส้นหนึ่งแล้วนะครับกูเริ่มมองไม่เห็นทางแล้วว่ะตอนนี้บอกเลยว่าเบ้าตาเห็นอยู่ครึ่งเดียวนะครับอีกเบ้าตาหนึ่งนี่มองไม่เห็นนะทุกคน <laughs> โอ้โหบอกแล้วว่าติดยันปากซอยยันท้ายซอยฮะ แต่ซอยนี้ยาวหน่อยนะทุกคน โอ้น้ำอุ่นขอบคุณพระเจ้า สลับมากับน้ำเย็นนะฮะ นี่บอกเลยว่าเขามองแว่นตากูนะครับ แก้ว ก็ถ้าพรุ่งนี้ไม่เห็นกูถ่ายคลิปแสดงว่ากูอยู่โรงพยาบาลนะไข้แดก อากาศแบบร้อนจัดเลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยแต่ละองค์ มันของขาดอ่ะพระเอกแคทนี่ นี่ นี่พระเอกแคท พระเอกแคทพระเอกแคท เดี๋ยวเดียวเลยครับเต้นคนเดียวเดียวเดียวเลยฮะ จูนิ้วกลางให้กูเฉยเลยกูตกใจหมดเลยโหพี่เอ้ย โอ้โหดูหนุ่มเขาปะแป้งสาวครับ โอ้โห โอ้โหแจ่มไหมล่ะมึงแจ่มไหมล่ะมึง
อยากโดนเสิร์ฟครับอยากโดนเสิร์ฟ
แต่มึงได้โดน หยอกหยอกหยอกพี่หยอกเฮ้ยเอ็งมาแต่ไหนกันวะ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆนะครับ กว่ากูจะได้คำตอบกูหลับไป2ตื่นนะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวขี่ไปหาดูต่อนะครับตรงไหนมีสาวเยอะๆ
เราจะไปตอกกีเบอร์ตอง
กระเด้าเขา
ไปซะแล้วไปต่อกะหรี่เบอร์ตองซะแล้วไอ้นี่
ตอกสดๆเลยนะจ๊ะครับเธอ
ปลาเราไปตอกสดๆก็ได้อะทางนั้นนะ เมื่อกี้กูขี่ยังไงนี่ขี่เมื่อเดียวเมื่อหนึ่งถือกล่อง
อยู่ไหนวะ
เนาะแล้วมึงก็มาสอนกูเรื่อยในเวรมึงให้กูไปดูสาวน้อย
ไปนำกันไปนำกัน
มึงก็ไปกับเพื่อนมึงดิ กูจะไป survey ได้หอมแก้มกูแล้ว ต้องมันหันหน้าไปทางพูนบ่เห็น
บ่เห็นบ่เป็นหยังกูจุบอย่างเดียว
ไอ้นี่ฉลาดหน่อยนะครับหันหน้ากล้องมาอีก หอมแก้มกูหมดแล้วเป็นผู้หญิงหอมกูจะไม่บ้าเลยไอ้เวน เย็นล้วนๆดีไม่มาเป็นถังอ่ะเมียมาเป็นถังเลยอ่ะ คุยไม่ทันขาดคำว่ามาเป็นถังเลยเว้ยทุกคนเว้ย เยโร่ดูรถคันนี้เดซีวิกยาล้อ
ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายฟีดดูสาวสวยๆเซ็กซี่น่ารักจังหนอโอ้อันเท่านี้
สีเหลืองด้วย เพลงมาจากไหนวะ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป เยโร่ โอ้มีเพลงด้วยว่ะโคตรเอา ไป ต่อ ทางนี้นะ เยโร่ โคตรเอาโคตรเอา เยโด FC ก็มีว่ะ ไปเรื่อยๆฮะโอ้นี่อู่ช่างเตานี่ว่ะนี่อู่ช่างเตาเนี่ยกูเจอแล้วเจอตัวเด็ดแล้วอู่ช่างเตานี่ว่ะเฮ้ยน้ำเย็นหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย
น้ำร้อนน้ำร้อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมเอาน้ำแข็งมาทำไมโอ้ย เย็นจะบ้าตายระดับเสียเจมฮะ เอานักนักเอานักนักเอานักนัก เดี๋ยวก่อนอื่น คนครับไม่ใช่ปลาฮะซุปไม่ได้หายใจทางเหงือก ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ยังไม่พออีกสรุปแล้วแว่นตากูก็มองได้ข้างเดียวเหมือนเดิมนะทุกคน เยี่ยแล้วหน้าตากูไม่น่าถ่ายรูปเลยอ่ะมองทางลำบากลำบากแล้วมองอยู่ข้างเดียวนะทุกคนตอนนี้เขาไม่ได้มองที่ แว่นสตาร์ของเรานะทุกคนนะ เขามองที่เบ้าหน้าของกูนะฮะทุกคน ใครเรียกใครเรียกไม่เห็นทางไม่เห็นทางขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน มองไม่เห็นทาง มองไม่เห็นทาง เบ้าตาเหลืออยู่ข้างเดียว อันนี้คือล้างใช่ไหมครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้ล้างหรือซ้ำเติมฮะ
เออไม่อยู่กับลูกกับเมียครับผม
คนไม่ใช่ปลาไม่ได้หายใจทางเหงือก
หายใจทางไหนครับพี่
หายใจทางจมูกครับท่าน
โอ้โหจัดไปครับ
บอกแล้วว่าแถวนี้มันเถื่อนนะทุกคนนะ
วัยรุ่นทรงเชงมาเนี่ย
ใครไม่เล่นน้ำเย็นคือไม่เล่นด้วย
ใช่พี่
เนาะเขาก็เลยฮิตเล่นน้ำเย็นกันนะฮะครึ่งชั่วโมงแล้วหนาวสั่นแล้วกล้องเอาไม่อยู่แล้ว โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว มือก็สั่นนะครับขออภัย โอ้โหนี่ทาครีมอะไรครับเนี่ยขาวขาว สวัสดีครับสวัสดีครับ เยี่ยแล้วโอ้ย หายใจสะดวกเลยเชียวอยากได้ออกซิเจนเพิ่ม เฮ้ยชื่นใจครับโอ้โหดูแม่ค้าดิ ลูกชิ้นหน้าแดกมากเลยอ่ะ เหี้ยโอ้ลูกชิ้นหน้าแดกมากโอ้โห
ดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับ ผมบอกเลยนะครับว่าลูกชิ้นร้านเมื่อกี้หน้าแดกมากเลยครับผม มันขาวจูนปูนและลูกโตมากน้ำเย็นอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยน้ำอุ่นมาแล้ว ครึ่งซีกซ้ายนี่น้ำอุ่นนะครับซีกขวานี่น้ำเย็นนะฮะ เยี่ยมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ เราหนีจากน้ำเย็นดีกว่าวะโอ้โหเยาวรุ่นสองแถวฮะน้องๆเยาวรุ่นสองแถวฮะเยี่ยเรา เยาวรุ่นสองแถวครับนี่เอ้ยมีกรีดให้ดอกหนึ่งฮะ อ้าวกูจำหน้ามึงได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไหมเอาไหม โอ้ขอโทษได้ FC ครับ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 พี่ โอ้แป้งบอก
ไอเมน ไอเมน
เรียบร้อยครับพี่โอลืมมาได้ไงนี่มาเลยพี่
โอ้ย
โดนเลยครับโดนเลยครับ
ให้หายใจบ้าง แม่
โอ้เนี่ย
เดี๋ยวหยุดบักโดมอยู่แล้ว
เดี๋ยวใจเย็นพี่อย่าเพิ่งไป
ได้แล้วมันก็ทิ้งเรานะครับ เฮ้ย ไอ้โดมนะครับ
มันทำนะพี่
กู นี่มันกูสาไปจอดรถอยู่โรงพยาบาลมันยังจะไปเอาแป้งไปทาฝากระโปรงคาร์บอนกูทุกคน
มันทำแต่แป้งผมพี่
โอ้โหไอเวนโดมไอโดมเนี่ยครับนี่คือหน้าตาของเบ้าหน้าของมันนะครับ โอ้ยแล้วมึงดูรถกู ฮัลโหล โอ้โห
ถึงกับเปิดถึงกับเปิด
น้องมาริอาบแป้งแล้วครับ เดี๋ยวขยับรถก่อนนะครับ โอ้ โห
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ขวดน้ำทำไมคุ้นๆจังเลยวะสภาพขวดน้ำ
กล่องเนี้ยเขากันน้ำเลยบนนอนี่กล่องนี่เนาะ
กันอยู่พี่กันอยู่พี่
ไปได้อยืนบ่
ไปได้อยู่ครับ ปะแป้งเหล้าปะแป้งเหล้าปะแป้งกู โอ้ยโอ้น้ำอุ่นไม่เป็นไรให้ไป
มาแล้วนะครับ ออกคลิปได้ออกคลิปไว้ อันนี้ออกคลิปไว้เนี่ยออกคลิปไว้เนี่ย ออกมาเนี่ย
บอกเลยว่าบอกเลยนะทุกคนนะ น้ำเย็นไม่โกรธ แป้งเย็นกูโกรธมาก เข้าปากกูด้วย โอ้ดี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 น้ำอุ่นดี รถมาข้างหลังแล้ว โอ้ยมองไม่เห็นทาง โอ้ยมองไม่เห็นทาง โอ้ย จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ย น้ำเย็นก็มาแป้งเย็นก็ไม่เหลือเลยทุกคน กูจะร้องไห้ กูจะร้องไห้ กูจะร้องไห้แล้วทุกคน แป้งเย็นมาก เย็นยิ่งกว่าน้ำแข็งใส่นะ โอ้ยตายแล้ว กูอยากได้น้ำเย็นๆอ่ะมีน้ำเย็นไหมแบบน้ำเย็นบวกแป้งเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับโบเข้าหน้าเนี่ยโบเข้าหน้าเข้าโศกหน้ากูเนี่ย กูอยากได้แบบเนี้ยไม่มีใครไหวกูเลยแต่มือกูไม่ไหวนะแต่ตัวกูไหวอยู่กูไหวอยู่ได้อยู่ถ้ากูย้ายคันเร่งมา ฝั่งซ้ายได้นะกูย้ายแล้วนะเพราะมือซ้ายกูไม่ไหวแล้วนะทุกคน โอ้ โอ้ เริ่มเย็นแล้วเริ่มหนาวแล้ว กูยังไหว บอกทุกคนว่ากูยังไหว เรายังไปต่อได้ทุกคน อะไรอะล้างหน้าให้พี่หน่อยเลย
เอาเลยครับ
โอ้ย น้ำเย็นครับ
สวัสดีครับเปิด
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ น้ำเย็นครับ ดีครับพี่ผมชอบสาว เยี่ยแล้วสุขเปิด เสียงแหบแล้วไอ้เหี้ยกูไหวแล้วไอ้สัตว์ เสียงกูแหบแล้วเฮ้ยพี่โฟกนี่มาเอ้าน้องพลอยนะพลอยลอยพี่โฟก โฟกโฟกโฟกโอปออยู่ไหนอ่ะ อ้าวเฮ้ยมาดูซีโอโคตรเอาหน่อยดูมันนั่งเหงาอยู่นั่นน่ะดูมาดู นั่งเหงาอยู่นั่นน่ะ ดูนั่งเหงาฮะเดี๋ยวเราไปหาซีโอใหญ่โคตรเอาก่อนนะครับ พี่ปอยจะดู
สวัสดีครับน้องๆ
กูไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ยจริงๆมาแกบึงแก่นมาแต่บ้านเลยเนี่ย
มาจากไหน ปืนนี้ไม่ใช่ปืนธรรมดาครับน้องๆนะ
ทำไมครับ ทำไมครับ
ยืมเพื่อนเข้ามา
นี่ไงเนี่ยคล้ายๆกับนาฬิกาไหม
ไม่ได้
ไม่ได้วะไม่น่าเอาเลย นี่นะครับหน้าตาซีโอฮะ
ไปไหนครับเนี่ย พี่วิวจะไปไหนครับ
ไปเรื่อยๆมี7
ไปเรื่อย
วันก็ได้7 วัน
ๆแหม
ก็แบบมันไม่ต้องกลับบ้านอ่ะเติมน้ำมันหลวงนะทุกคน
เจอกันครับ
ไปครับอันนี้พี่ปอนะครับผมพี่ปอโคตรเอา ไป let's go เยี่ย โอ้โหแต่ละ อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
จอกันจอกัน
โอ้ยแป้งเย็นแป้งเย็นพวกไหนไอแพ้แป้งเย็นไอแพ้แป้งเย็นอีหลีอีหลี
โอ้กันเลยฮะ เอาจอไม่ได้ใส่เนี่ย
อ่ะ
จอไม่ได้ใส่เนี่ย
ถ้าแชร์ได้กัน โอ้ยเสียงแหบเราเด้อ
โอ้ไม่
รถ
ไปครับจบเบียร์
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเยี่ยแล้วสาวโบกมือขาวด้วย โอ้ยเสียงเริ่มแหบเนี่ยเยี่ยแล้ว แต่ละคนเขาเห็นกล้องเขาจะแอกนะทุกคนนะ เยี่ยแล้ว โคตรเอานักกล้ามโคตรหล่อ นักกล้ามบอกเลยว่าโคตรหล่อ พี่จ๋ายังโดนป่าแป้งเลยทุกคน โอ้ยบอกเลยว่าตรงนี้มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นครับทุกคนครับ เยี่ยมแจ่มทั้งนั้นดู เยอะโคตรเยอะโคตรตำรวจอะเยอะโคตร <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรตื่นเต้นอ่ะตอนนี้บอกเลยว่าตอนนี้แบบโอ้โห ใจสั่นดึกๆอ่ะ เขาก็ไม่สนหรอก เสียงเพลงดังกว่าเสียงรถกูอ่ะว่าอย่างเงี้ย เย้สาวนั่งแดกเบียร์โคตรน่ารักไอ้เรา เยาวรุ่นว่ะอภิชาติตัวใหม่ด้วยว่ะ โอ้ โง่
เจ้าคือเอา กล้วยเจ้าคือเอาสาวกล้วยมาแซ่แท้
ไปแล้วไป เฉาก้วยเดือแต่โค้งครับ โอ้ยน้ำอุ่นมาแล้วโอ้ยขอบคุณพระเจ้า เยสเสื้ออภิชาติรุ่นใหม่มันโคตรสวย โอ้ยเส้นนี้ก็ติดเหมือนกันทุกคน ก่อนจะไปตอนกลางคืนนะก่อนจะไปตอนกลางคืน เยโด ก่อนจะไปตอนกลางคืนนะแถมอีกนิดนึงโอ้สาวอยู่บนหลังรถอะบอกเลยว่าโคตรเจ็บโอ้ย ไม่อยู่โรงพยาบาลก็ไข้นอนอยู่บ้านนะทุกคน โอ้ยแจ่มจัน แจ่มจันเมืองวิจิตร ไปเรื่อยๆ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  โอ้ยกูว่าแล้วน้ำเย็น โอ้ ไอ้แว่นตาผมเทวะไอ้แว่นตาผมเทวะ
จากบาทเนี้ยนะ
จากบาทนะ โอ้ชิวๆครับน้ำเย็นผมโดนมาทั้งวันแล้วพี่ โดนจนเสียงแหบ อย่าสาดได้ทั่วไอ้มันจะไม่ได้ไปต่อ โอ้โห ชิวๆครับอันนี้ถือว่ายังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะโอ้โห คนมาทั้งหมู่บ้านนะทุกคน คนมาทั้งหมู่บ้าน โอ้คันเดียวมาทั้งหมู่บ้านเขาถามว่าหนาวยัง <laughs> ไม่น่าถาม ผมครับผมครับพี่ชาย นะพี่ เอานึกว่าเรียกผมโอ้ยตายแล้วลวนแล้วสมองไปแล้วผม ไปแล้วสมองไปแล้ว โคตรเอาพี่โคตรเอา ใน Facebook กับ YouTube นะพี่นะ
ครับผมคนที่ตามอยู่ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับผม
ไปหนาวต่อพี่น้อง น้ำมา เสียงแหบแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเสียงแหบอันนี้ก็เป็นตกหน้าของเยาวรุ่นทั้งหลายนะครับ โอ้โห น้ำอุ่นน้ำอุ่น น้ำอุ่นไฟน้ำอุ่นให้เย็นเย็นน้ำอยู่มือขวานะครับเอ้ยผู้สาวโอ้ย น้ำเย็นปะครับไอ้
ไม่เย็นไม่เย็น
ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่เลยไม่มีตรงไหนไม่เย็นเลย เย็นทุกตรงนะเย็นทุกตรง
ใช่เย็นทุกตรงด้วย
โอ้น้ำเบียร์ก็มา แน่นกว่าน้ำเบียร์เอ้ยแน่นแน่นกว่าน้ำเย็นนะน้ำเบียร์เนี่ยบอกเลย โอ้ยโอ้ยสุดจัด มาครับเยาวรุ่นเยาวโอ้ยมาเลยครับน้ำเย็นชิวๆครับมือไม่ค่อยจะไหวแล้วพี่ โอ้ย โอ้ย ไอ้มีบอย ไอ้มีบอย สุขเปิดคันนี้ขนตู้ลำโพงมาจากบ้านนะทุกคน เฮียเรา โอ้ฝรั่ง โอ้ฮัลโหลฮัลโหลโมโตโมโตโลลาฮัลโหล โอ้
เอาถ่ายรูปคุณฉันมา
อ๋อ ลองดู อะไรครับคุณบอสโถ่ถ่ายคลิปอยู่อาจารย์โอ้ บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกมันเป็นหน้าที่ของไอ้น้องเอ้ย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เฮียเรา กูรู้เลยว่าเขาหัวเราะแว่นสตาร์กู อ้าว โคตรเอาครับโคตรเอา อ๋อช่องคลอดต้องเรียกผมไปดูด้วยนะทุกคนนะ เขาบอกช่องคลอดนะแม่ สงสัยกูต้องไปดูด้วยแหละช่องคลอดเนี่ย โอ้ เอ้ยโอ้ โคตรเอาพี่โคตรเอาโคตรเอา โคตรเอาไม่ใช่โคตรเอานะ เออ ครับครับครับเสื้อนี่แหละครับเสื้อนี่แหละครับ
Made in อิตาลีหรือเปล่า
โอ้ใช่ครับอิตาลีครับเนี่ยฮะ ของจริงฮะของจริง ส่วนมากนะแขนที่เขาติดประเทศนะครับเขาจะติดประเทศไทยนะครับแต่กูติดอิตาลีไงดูหรูกว่านะทุกคน เย็ดดูสาวดิแกละ
แก้ว
แก้วแก้วโอ้ยโอ้ยดีดีดี โอ้ย มองไม่เห็นแล้วท่านเอ้ย โอ้ย น้ำเย็นซะด้วยท่านเอ้ย ไม่เป็นไรครับเราเย็นทั้งวันแล้วชิวๆเงียโร โอ้ย
ถ่ายแต่ผู้เดียวเนาะ
เอา ถ่ายมันหมดนี่เลย เดี๋ยว
ถ่ายแต่ผู้เดียว
ปิดตากันสิท้ายยังไงเนี่ย โอ้โถ โอ้ยเอาปิดอีกแล้วท่านเอ้ย จริงมองไม่ค่อยเห็นอยู่ ช่วงนี้มองไม่ค่อยเห็นครับความรักทำให้ตาบอดแง่ไปแล้วหมดแล้วหมดมุกแล้วบ๊ายบายครับสาวๆว้าสุดยอด ว่า โอ้ยโอ้ยก่อนปิดคลิปโอ้ยโอ้ย โอ้โหย คนอย่างเยอะคนอย่างเยอะโอ้โหยโอ้ยโอ้ยทั้งคลิปกูโอ้ย โอ้ย โอ้ยสาวโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอเคครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ปีหน้านะครับ ชอบกระทืบไลค์ขอไม่เยอะสัก 2,000 3,000 4 5 6 7,000 ว่ากันไปนะครับเดี๋ยว คลิปนี้ลาไปแล้วครับกับภาพสวยๆบรรยากาศสงกรานต์ขอนแก่นวันสุดท้าย
ไอ้บิว
นะฮะ
สวัสดีครับพี่
โอ้ยน้ำสัตว์
โอ้ ผมเห็นพี่ไปวิ่งรถอยู่
ยังจูนไหมพี่ ยังเจินสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลงมานี่ลงมา
เฮ้ย
ลงมาเนี่ย
ลงแล้วเนาะ
เอ้ยว่า
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับ โอ้ยโดนใจวัยรุ่นโอ้ย สำนี้แหละครับ3 2 1แยกแก้ว